ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าบ้านหลังที่ติ๊งจะพาเข้าไปรีวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่าข้างในบ้านจะมีความน่าสนใจยังไงค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของหน้าบ้านก่อนนะคะ ในส่วนของหน้าบ้านเนี่ยไซส์บ้านหลังนี้ค่ะ สามารถจอดรถได้สองคันนะคะ แต่ว่าเจ้าของบ้าน ทำในส่วนของที่จอดรถตรงนี้นะคะ ให้เป็นห้องเก็บของนะคะ เอาของเอาสามารถเก็บได้ แล้วก็จอดรถด้านหน้าแทนนะคะ ส่วนบริเวณหน้าบ้านเนี่ยมีพื้นที่พอที่จะสามารถจอดรถได้สองคันนะคะ มีพื้นที่ด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะคะ จากกำแพงเข้ามาถึงตัวบ้านประมาณสองเมตรขั้นต่ำนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้พี่ติ๊งก็เข้ามาสู่ในส่วนของ living room นะคะ ในตัวบ้านนะคะ ในบ้านหลังนี้ขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดตารางเมตรนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวไซส์หกสิบตารางวา บ้านหลังนี้มันมีความน่าสนใจก็คือว่าเจ้าของบ้านขายในราคาที่ถือว่าถูกที่สุดในโครงการกฤษดาแกรนด์พาร์คแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีในส่วน option ก็คือให้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เห็นในตัวบ้านนะคะ ยกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ให้นะคะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของผ้าม่านทั้งหลังนะคะ โซฟาโต๊ะต่างๆที่อยู่ในตัวบ้านเลย แล้วก็จะมีในส่วนของแอร์ให้ทั้งหมดนะคะ ชั้นล่างสองเครื่อง แล้วก็ชั้นบนอีกห้องละเครื่อง ก็ทั้งหมดก็คือห้าเครื่อง พร้อมกับปั๊มน้ำแทงน้ำด้วย แล้วก็พื้นที่ชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ชั้นบนก็จะเป็นพื้นลามิเนต ในส่วนของห้องรับแขกนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย ในส่วนนี้ก็จะอยู่ในขนาดที่ประมาณสัก สิบสอง ตารางเมตร คือหน้ากว้างประมาณสัก สามเมตรห้าสิบนะคะ ลึกประมาณสัก สี่ เมตร ก็เป็นบ้านในทรงที่มีพื้นที่ในส่วนของห้องรับแขกที่ค่อนข้างกว้างในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะ จากห้องรับแขกนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นมุมของโต๊ะทานข้าว ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยได้มีตู้เอาไว้กั้น มุมมุมหลังตู้เนี่ยทำเอาไว้เป็นในส่วนของออฟฟิศเล็กๆ เอาไว้นั่งทำงานได้ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นกู๊ดไอเดียนะ ว่ามันสามารถแบ่งโซนจากบ้านให้มันเป็นโฮมออฟฟิศเล็กๆได้นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือสุดของพี่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของครัวที่มี built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แบบแปลนของบ้านนะคะ ก็ทำไว้โปร่งนะคะ นั่งทานข้าวได้รู้สึกสบายชิลๆ เพราะว่าอะไรด้านหลังนะคะ ก็จะมีกระจกที่เป็น หน้าต่างอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนิดนึง แต่เป็นบานบานใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านข้างสุดเลยก็จะเป็นประตูบานใหญ่จากตัวฝ้าลงมาจนถึงพื้นเลยทีเดียว ก็คือสามารถที่ต่อไปอนาคตข้างหน้า ลูกค้าที่เข้ามาซื้อหรือมาอยู่ที่นี่ก็สามารถจัดสวนนะคะ นั่งทานอาหารก็มองบรรยากาศภายนอกได้นะคะครัว built-in ด้านขวาของตัวบ้านนะคะ เจ้าของบ้านก็ทำเอาไว้ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถใช้สอยได้เลย ก็จะมีเครื่องดูดควันตู้แขวนนะคะ แล้วก็เตาไว้ให้เล็กๆ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างถือว่ายังคงสภาพเดิมไว้ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขนาดของห้องน้ำก็ นะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยประมาณนี้ที่ติ๊งทำดูนะดูขนาดแล้วก็สามารถมีโซน shower โซนเปียกแห้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มี ชักโครกให้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ space ที่เหมาะสำหรับบ้านเดี่ยวในไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร บ้านหลังนี้ห้องน้ำชั้นล่างไม่เล็กเลยนะคะ เราขึ้นกันมาในส่วนของบันไดของตัวบ้านแล้วนะคะ บ้านก็บันไดก็เป็นบันไดไม้นะคะ แล้วก็ลงสีเอาไว้เหมือนประมาณสีโอ๊กนิดๆโอ๊กอมแดงหน่อยๆนะคะผ้าม่านมีไว้ให้เรียบร้อยแล้วในช่วงของโถงบันไดนะคะ บ้านหลังนี้อาจจะแบบมีรอยแตกลายงานเล็กๆค่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ในสภาพที่มันไม่ได้แบบรุนแรงมาก มันเป็นเรื่องปกติของบ้านมือสองนะคะ อาจจะมีเรื่องของปูนแตกลายงานนิดหน่อย ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะชั้นสองเนี่ยอย่างที่ติ๊งแจ้งพื้นเป็นลามิเนต แต่ลามิเนตลายเนี้ยราคาค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันจะเป็นลายที่จะพิเศษกว่าลามิเนตโครงการธรรมดาทั่วๆไปนะคะ โถงพอขึ้นเราขึ้นมาถึงชั้นสองเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีโถงตรงกลางก่อนที่จะเข้าห้องนอนที่เป็น master bedroom กับห้องนอนเล็กสองห้องข้างหลังนะคะ ชั้นบนเนี่ยจะมีขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยสามารถเปิด connecting room จากห้อง master bedroom เข้าห้องน้ำได้ด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ ห้อง master bedroom ใหญ่โตพอสมควรเลยทีเดียว ขนาดอยู่ประมาณ สามสิบหก ตารางเมตรนะคะ ชั้นบนมีแอร์ตัวใหญ่ให้ แล้วก็ ทรงบ้านนะคะ ก็ทำฝ้าเขาเรียกฝ้าหลุมนะคะ เอาไว้ให้ในส่วนของวางตำแหน่งของ เตียงนอนไว้ให้แล้ว บ้านหลังนี้ชั้นบนเฟอร์นิเจอร์ก็ให้ ก็คือมีที่นอนนี่ให้ไว้ด้วยนะคะ ผ้าม่านชั้นบน ตู้โต๊ะ เครื่องแป้งเล็กๆ ให้ไว้หมดเลย ลูกค้าอยากได้อะไรเอาไปเลยนะ หลังนี้ full option มากๆนะคะ พื้นที่นะคะ โดยรวมของบ้านหลังนี้ถ้าถามติ๊งนะ พื้นลามิเนตเนี่ยยังแบบสภาพดีมากนะคะ อายุบ้านหลังนี้แค่ ห้า ปีนะคะ แต่เจ้าของบ้านดูแลรักษาบ้านสะอาดสะอ้าน แล้วก็คุณเป็นคุณผู้ชายอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ก็การใช้ประโยชน์ในบ้านเนี่ยยังค่อนข้างน้อย ดังนั้นทำให้สภาพโดยรวมของบ้านยังประมาณสัก ถ้าติ๊งให้ก็ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โดยประมาณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมของระเบียงจากห้องนอนใหญ่นะคะ มีขนาดเล็กๆค่ะ เอาไว้สามารถตากผ้าได้หรือแบบออกมารับลมตอนเช้านะคะ บ้านหลังนี้ ตัวบ้านเนี่ยตำแหน่งก็คือหันหน้าทิศใต้นะคะ ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่สามารถรับลมเข้าทางตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะมีลมเข้าบ้านให้เกิดบรรยากาศในการอยู่อาศัยได้มากขึ้นค่ะ ในห้องของห้องที่เป็นห้องเล็กนะคะ ขนาดประมาณ เก้า ตารางเมตร มุมนี้ก็คืออยู่ปีกทางฝั่งขวามือละ ห้องนี้ก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยค่ะ เตียงสองเตียงใช่ไหมคะ ฟูกนะ แล้วก็โต๊ะนั่งเขียนหนังสือ ตู้เสื้อผ้า ชั้นบิวด้านข้างก็คือให้หมดเลยเหมือนกันนะคะ ขนาดห้องนี้ก็อาจจะเป็นห้องของคุณลูกนะคะ ห้องแต่งตัวก็ได้ หรือว่าจะจัดเป็นโซนอาจจะเป็นห้องพระก็ได้จริงๆ ห้องนี้เจ้าของบ้านเดิมเขาให้เป็นห้องคุณลูกแทน แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็เป็นห้องพระนะคะ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ สามารถออกมาจากห้อง Master Bedroom ได้เป็น Connecting Room นะคะ ก็เป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มี อ่างล้างหน้าชักโครก แล้วก็มีส่วนเล็กๆที่เป็น shower นะคะ หลังนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นที่ยังให้ด้วยนะคะ ขนาดก็ รองรับมาสำหรับบ้านที่อยู่ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าตารางเมตรค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะ เอาแบบสรุปสรุปเลยนะคะ ที่เนี่ยดีที่สุดในเรื่องของ location นะคะ ถามว่าทำไมลูกบ้านที่อยู่ในนี้นะคะ ถึงได้มาตัดสินใจซื้อในหมู่บ้านกฤษดาแกรนด์พาร์คตัวนี้นะคะ เหตุผลก็คือลูกบ้านส่วนมากเนี่ยไม่ต้องการซื้อบ้านที่เข้าเลียบคลอง ไม่ว่าจะเป็นรังสิตคลองหนึ่งคลองสองคลองสาม เพราะว่ากลัวปัญหาเรื่องรถติดนะคะ อยากได้ทำเลที่อยู่ติดถนนเส้นพหลโยธินจริงๆนะคะ ซึ่งหมู่บ้านตัวกฤษดาแกรนด์พาร์คเนี่ยเป็นหนึ่งหมู่บ้านในจำนวนไม่กี่หมู่บ้านจริงๆที่ตั้งอยู่ริมถนนนะคะแล้วก็สังคมแวดล้อมของหมู่บ้านกฤษดาแกรนด์พาร์คเนี่ยคนที่มาอยู่ที่นี่ก็คือจะได้สังคมค่อนข้างเป็น วี ไอ พี เลย เพราะว่ามีราคาบ้านตั้งแต่ หนึ่งร้อย ล้านเลยนะคะ จนถึงตัวของที่บ้านที่ติ๊งรีวิวให้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านกว่าบาทเนี่ย ไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่เป็นบ้านเด็กบ้านเดี่ยวตัวที่ค่อนข้างจะเป็นตัวเล็กสุดนะคะ จริงๆแล้วต้องเล่าให้ฟังว่าเจ้าของบ้านที่ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ด้วยเหตุผลที่ติ๊งเล่ามาก่อนเบื้องต้นเลยอันก็อยากจะบอกให้คนที่ติดตามติ๊งเข้าใจนิดนึงว่าการที่จะเลือกหมู่บ้านกฤษดาแกรนด์พาร์คตัวนี้ คุณจะต้องตัดสินใจแล้วก็เลือกสรรจากในเรื่องของทำเลเป็นหลัก แล้วก็สังคมแวดล้อมนะคะ หลังนี้นะคะพี่ติ๊งถือว่าเป็นที่สุดของบ้านเดี่ยวที่อยู่ติดถนนเส้นพหลโยธินแล้วจริงๆค่ะ confirm ค่ะ